สวัสดีครับ วันนี้ออกเดินทางท่องเที่ยวกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ออกแต่เช้ามืดเลย ฟ้ายังไม่แจ้งเลยครับ เวลาก็ประมาณตีห้าครึ่ง วันนี้จะไปเดินเที่ยว ดูตลาดตอนเช้านะครับ ที่วัดหนองเขื่อนช้าง จังหวัดสระบุรีนะครับ อากาศก็เริ่มเย็นๆแล้ว ต้นเดือนตุลาคมแล้วครับวันนี้ คาดว่าน่าจะหมดฤดูฝนแล้วล่ะ ก็คงจะย่างเข้าสู่ฤดูหนาว โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันตลาดเป็นไงบ้างก็ไม่รู้ เดี๋ยวเจอกันครับ พอดีผมใช้ ถนนเส้นที่มาจาก หนองแคนะครับ มาสี่แยกล่องสี่แยกล่องแซงหินกอง ใช้ถนนเส้นในนี้ก็ ชาวบ้านแถวนี้เรียกกันถนนเหล็ก มันจะวิ่งตรงไปโผล่บายพาสที่จะไป ลพบุรีของจังหวัดสระบุรีนะครับ ไปโผล่บายพาสเนี่ย ใกล้ๆรางรถไฟอะครับ แต่นี้เราใช้ไปแค่วัดหนองเขื่อนช้าง ก็ห่างจาก สี่แยกล่องแซง ประมาณเจ็ดโลครึ่ง ถึงแปดกิโล ประมาณนี้นะครับ เช้าๆอย่างนี้ไม่ค่อยมีรถหรอกครับ ขับสบายสบาย ตอนนี้พระอาทิตย์ก็เริ่ม พ้นขอบฟ้าแล้ว เดี๋ยวอีกประมาณสองสามโลก็ถึงแล้วครับ นี่ขับมาได้ประมาณสักสี่ห้ากิโลแล้ว โอเค เดี๋ยวคงจะ เริ่มจากหน้าวัดเลยนะครับ มาถึงแล้วนะครับ วัดหนองเขื่อนช้าง ทางนู้นก็มาจากสระบุรี ครับตรงไปนี่ จะไปโผล่ สี่แยกหนองแซงนะครับ โอเคเดี๋ยวเดินไปดูข้างในกันครับ เมื่อกี้มองคร่าวๆแล้วตลาดใหญ่เหมือนกันครับ โอ้มันแก้วออกแล้ว ห้าสิบบาทนึงไม่แพงฮะ ตรงนี้ปลาทอด จานเท่าไหร่ครับเนี่ย สี่สิบห้าสิบ ของมือสองก็มีครับ ตรงนี้ก็เมล็ดพันธุ์ผักแล้วก็ พันธุ์ต้นไม้ เยอะแยะเลยครับ พืชผักสวนครัวดอกไม้แล้วก็ไม้ยืนต้น อันนี้ซอยแรกนะครับซอยแรก เสื้อผ้ามือสอง หมวกมือสองเท่าไหร่ ยี่สิบเก้าสี่ใบร้อย
คือตรงกลาง จำของเองไม่ได้ไง
<coughs> จะเสียเงินซะละมั่ง <laughs> กะจะมาเดินดูเล่นๆ
ถ้าแบบนี้ยี่สิบเก้าถ้าแบบนี้ห้าเก้า
อันนี้อ่ะ
ยี่สิบเก้าบาทขายโละ
อืมสงสัยต้องเสียเงินละ
ขายส่งขายคืน
ห้าสิบบาท
กุญแจก็สิบบาทกุญแจปากซ้ายก็สิบบาทกุญแจแหวนสิบบาทเท่านั้นแต่คอนคันกะทิก็สิบบาทปากหม้อปาก
เนี่ยเขาเขาเสื้อใหม่แล้วเขาซื้อตั้งสี่ห้าร้อยเขาจะไปเกาหลี
ตรงนี้เท่าไหร่ครับลูกพี่
ร้อยห้าสิบจ้า
ร้อยห้าสิบ โอ้ผ้าเนื้อหนาเชียว
ที่คีบน้ำแข็งที่เปิดขวดก็สิบบาทแปรงซักผ้าก็สิบบาท
อืมเดี๋ยวต้อง
ก็สิบบาท
เดี๋ยวค่อย
สิบบาทยาล้างเล็บขวดละสิบบาทน้ำมันมะกอกก็สิบบาทแหนบเล็กแหนบใหญ่
เยี่ยวยากเนาะ
หวีสามอันสิบบาทสำลีม้วนสิบบาทพัสเซิลบัตกล่องละสิบบาทแบบซองสามซองสิบบาทตัดเล็บทั้งแบบเล็กแบบใหญ่ก็สิบบาทแฟ้มใส่เอกสารก็สิบบาทกระจกเงาก็สิบบาทกรอบรูปก็สิบบาทกระเป๋าสวยๆใบเล็กใบใหญ่ก็สิบบาทมือจับตู้เย็นสิบบาทซองรีโมทก็สิบบาทที่ขูดมะพร้าวสิบบาทที่ขูดมะละกอก็สิบบาทที่คีบถ่านที่คีบน้ำแข็งก็สิบบาทเหล็กปิ้งเนื้อ
ตรงนี้รองเท้าคู่ละร้อย
แหวนแพ็คสี่ด้ามสิบบาทกระบวยตักน้ำส้ม
สภาพดีๆงั้นเลยครับ
สิบบาท
ดีๆทั้งนั้นแหละ
โอ้มียี่ห้อด้วย
สิบบาทเข็มชุดพร้อมได้สี่หลอดสิบบาทเท่านั้นลูกเหม็นห่อละสิบบาท
โอ้ยด้านหลังวัดยาวติดคลองนี่นะ
ก็สิบบาทยาหม่องก็สิบบาท ก็สิบบาทเก้าอี้ ก็สิบบาท ของใบเล็กใบใหญ่ขายกันสิบบาทเท่านั้น
ด้านหลังติดคลอง
แผงละสามสิบตัวสิบบาทน้ำยาล้างจานห้าร้อยซีซีก็สิบบาทน้ำยาล้างห้องน้ำห้าร้อยซีซีขายกันสิบบาทเท่านั้นแปรงล้างห้องน้ำก็สิบบาทแปรงล้างขวดนมก็สิบบาทไม้เกาหลังก็สิบบาทไม้ตีแมลงวันก็สิบบาทฝอยสองก้อนก็สิบบาท
สิบบาทสิบบาท
โอกาสอย่างนี้มีไม่บ่อยเป็นโอกาสทองของพ่อบ้านแม่เรือนเครื่องเรือนเครื่องใช้จำหน่ายในราคา บาทแปรงซักผ้าทั้งแบบพลาสติกและแบบไม้ก็สิบบาทกาวตาช้างก็สิบบาทปลั๊กสามตาก็สิบบาทเท่านั้นสิบบาทจริงๆปลั๊กตัวผู้สิบบาทปลั๊กสามตาขาแบนก็สิบบาทปลั๊ก สิบบาททุกรายการ บาทยากันยุงก็สิบบาท ยากันยุงก็สิบบาทตะขอติดผนังก็สิบบาทขันน้ำก็สิบบาทด้วย
ก๋วยจั๊บสามสิบ โอ้มี
สามสิบถุงเหรอคะ
<laughs>
ปลาร้านนั้นน่ะเลือดปลากระโดดไปถึงที่เลยอ่ะ
ปลาสดๆเลยครับ
ปลาสวายแน่เลย
โอ้ถุงหกห้า
จ้าเนื้อสวายล้วนพี่
โอ้ตรงบริเวณนี้หนาแน่นดีครับ อันนี้น้ำพริก
ซื้อสีมามาโกกเองว่าไง
ปลาลูกชิ้นเลยนะครับ
เราจะเอาดูหนังสือจะใส่เดิน ไม่ได้ มันจะต้องได้สองอันคือใส่เดินอันหนึ่งใส่
คนมาห้าสิบบาท อ๋อปลาขยงปลารวม อันนี้ขนมอะไรครับเนี่ย
ไอ้ข้าวเม่า
ข้าวเมาอ๋อข้าวเม่าปั้นลูกเล็ก
ลูกเล็กลูกใหญ่มันออกออกยาก
อืมข้างในมีกล้วยไหม
กล้วยไข่จ้ะ
อ๋อจ้ะ อันนี้ขายยังไงครับ
ลูกละห้าครับ
อ๋อลูกละห้า
ห้าหมดเลยรวมกันได้หมดเลยเนี่ย
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดินมาซื้อเดี๋ยวขอถ่ายลูกถ่ายวีโอแป๊บหนึ่งก่อน
อ๋อได้ครับ
เสื้อผ้ามือสองเยอะมากๆเลยครับ ราวนี้สิบบาทห้าตัวสี่สิบ ส่วนใหญ่เสื้อผู้หญิง
เดี๋ยวนะครับ
อันนี้ของใช้พลาสติก อันนี้ปลาเอาของมาขายเอง ขอน้ำใบยะนาง
แซนด์วิชไหมคะ
โอ้ร้านนี้ผัดกะเพราล้วนๆ
ไก่ใต้น้ำปลาใต้น้ำจ้ะพี่จ๋า
อะไรครับเนี่ย ผัดหนูโอ้อันนี้ ผัดหนูป้าผัดมาเองเลยครับ ถุงเท่าไหร่ครับ โอเค
หาเมียในร้านหาเมียเลยหาเมียเลย